เป็นครั้งแรกที่โคจรมาเจอกันสวัสดีฮะโอ้โห สองหนุ่มโตเกียวมิวสิกแหม มีมานี่ผู้หนึ่งคือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผู้หนึ่งคือยังกู้เตอร์ใส่ท้องฟินแลนด์ <laughs> กู้เตอร์ทั้งแต่หน้านึกว่ากลับบ้านแล้วยังอยู่อยู่หรอ น้อง ซีแกมน้อง
พี่แกมครับ
คอปเตอร์ครับ
คอปเตอร์มีพี่น้องมาหอดเห็นกันเธอแรกแล้ว อันนี้ก็มีแต่อย่างเมื่อไหร่คอปเตอร์จะมาเมื่อไหร่ไม่รู้จะมีเพื่อนพะนะ แต่บอมแต่บอมากกับเพื่อนเต็มหลังหันอยู่ เป็นไงดีใจไหม
ดีใจ
มีเพื่อนร่วมเดินทางแล้ว
อยากให้ไปด้วยกันทุกครั้งครับ
เหรอ หนูร้องเพลงนี้ได้ไหม
เอ้า
ปล่อยน้ำสนามน้องไหนได้ไหม ไม่ได้เพราะมันเป็นเพลงเนาะอายฮักเจ้าอีดีได้อยู่บ่
จ้า อ้าวเดี๋ยวไม่มีชุดมาเปลี่ยนจ้า
เดี๋ยวอย่าเพิ่งหลุดโลกหลุดกล้องพ่ออยู่นี่ อย่าเพิ่งไปหลุดกับเขา จ้าเดี๋ยวค่อยคุยกันแม่
จ้า ยังจ้า
ยัง อันนี้ขอฟังเพลงนี้ได้ไหมอายฮักเจ้าอีหลีเคยลองบ่
ได้ครับเจ้าอีหลี
ลีลาวดีอะน้องฮักอายบ่เอาเพลงครูเพลงไหนลองไหนเนี่ยเพลงครูเพลงผู้ชายนั่นเพลงครูเราเพลงอะไรเนี่ย
เพลงกูเพลง
หนุ่มหน้าข้าวได้อยู่บ่ บ่ได้โอ้ยปกติเราเพลงเดี่ยวใช่ไหม เพลงคู่เคยร้องไหม
แต่ว่าลำเพลินชมทุ่งก็เป็น แบบเพลงคู่
อ๋อปกติแล้วน้องร้องแต่เดี่ยวๆลำเพลินเดี่ยวๆร้องก็ร้องเดี่ยวๆใช่ไหม บอแวนดอกเสียงผู้นี้เป็นเสียงอันไม่แพ้วไงเสียงพอบิ๊กไงอายอายจ้าขยับเข้ามาเป็นเอาชนะให้เนี่ยตัวน้องสูมีสองเสียง อันนี้ชุดโรงเรียนได้นี่พี่น้องโรงเรียนบ้านสาวถี ลาดยังก่อนลังสิตยังก่อน
ลาดลังสลิดครับ
ล่างลังละ ลาดยังก่อน
ราดลังสลิด
ราดลังสลิด อันนี้เคยอยู่เนี่ยอย่างลูก
โรงเรียนอนุบาลศรีธาตุครับ
<laughs> อนุบาลสีธาตุมาเลย เฮ้ยรถไฟ สิมาเครื่องบินนี่อย่างรถไฟ
อ้าวรถไฟอยู่แถวนี้เหรอจ๊ะ
แมนเจ้าของผลงานเพลงนี่ดิอยู่ในบ้านแล้วนี่เดี๋ยวไปเอ็นตีก้าวขึ้นรถไฟโบกมือบายบายลาทินอีสาน เออมันแบบว่าสองไซส์สองหุ่นจริงๆนะแต่ว่าอายุต่างกันเท่าไหร่นี่
หนึ่งหนึ่งห่างหนึ่งขวบ
คนไหนพี่นี่ คนนี้พี่บอก อันนี้เป็นน้อง อ๋ออันนี้เป็นน้องอยู่แต่ก็เรียกก็เป็นรุ่นเพื่อนได้อะเนาะบางบางแล้วแต่จะคุยกันเองเด้อ
น้อง
แต่เป็นรุ่นพี่ปีหนึ่ง
อันนี้เขาเรียกน้องซีแกม พูดเพราะมาก
อ๋อเรียกเรียกก็ใช่ไหม
งานน้องซีแกม
งั้นเป็นพี่กับน้องก็แล้วกันเนาะเอ
ครับ
อ แต่ว่าเดี๋ยวมือนี้เขาจีมา featuring กันไลฟ์สด ปึ้งปึ้ง อ่ะหนึ่งสองปาร์ตนะตัวนั้นเราเห็นอ่ะห้าร้อยห้าแสนไลค์นะจ้าขอร้องใน TikTok หนึ่งสองซ้ำ
หน้าท้องน้อยน้องแหง อยากให้อายเข้ามาซอยน้องอยากให้ลองปล่อยน้ำใส่หน้าน้องแน่
มันมันร้องควบแพรวๆมันเลยเป็นเสียงก้องๆเนาะแล้วคนแบบว่าชื่นชอบมากเอามากผู้ยิ่งกินเรากันนะ มักเมียเขาสันดอก หนึ่งสองสาม
โอ้ยเตนางความมาคนเอาบนมาหามองนอกแก่เมียเจ้าของอาเที่ยวจองเมียฝืนล่านางเอ้ยเจ้าผู้สูงเจ้าเถินอย่าเวินอายในสังใจต่อตั้งไอ้ลงมักเมียแค่ว่าเมียเขาคนไทยสิแบ่งใจขอรวมสวมใจกันสิขันเอาคักแน่ล่านางเอ้ยผัวเจ้ามีคักแท้บ่แค่เจ้าสั่งตามบ่อ่านห่างกังดวงเข้าใจเอาทางในมันสุ่มแม่นไปหุ่มหอน
เออ
ตอนท่านใดตอนท่านใดบ่มีเมียทางพี่ล่านางเอ้ยแม่นจะไปหลักลีทางกันก็ได้
เออ
มาบ่ให้แต่นอนอดวงขอความต่อใจว่าพอใจเดียวขอเป็นแก้วในหัวใจจักวางหยังกระตางขอน้อง
อืม นี่ อุ้ยท่าพ่อเอกก็มาแล้วเมื่อกี้อะ
ขอลอยแม่คุณ
เห็นไหมขนาดท่าเมื่อกี้นะ
เป็นดอกไม้ถือว่ามีกำการกระทำของตัวที่รับเอาบทเกียง
เออ เฮ้ยคือแต่ละ
ขอเพียงให้สนใจน้ำแน่มักแม่เขาบ่ได้บอกต้องแจมข้าวางกลางคอไอ้ขอเป็นคู่ควงซึ่งเจ้ามีว่างคอยห่วงดวงแดจอบคอยคอยหาเวลาบ่เพ้อก็ลาไปหาคักแน่รักกันก่อนที่มันจะเกรักกันก่อนที่มันจะเกตอนนี้แม่ขอลอยอยู่ลอยกินตอนนี้แม่ขอลอยอยู่ลอยฮี
อ้าวบัดนี้พี่
พี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยพี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยลำสับมาอีสานไทยบนกันใจไอ้สันแล้วมาเจอหนูนางตะต่างนางเลี้ยงทางพาเดินพูดไทยแล้วก็เคินย่ำมองอีน้ำกันจ้องทอดจวงมองตาหายัง
เออ เออ รู้สึกว่ามีเพื่อนแล้วมันมันมีความแบบว่าอันนี้ขึ้นมากกันนะใช่ไหม มันไม่ใช่แบบมันแต่ก่อนนะรู้สึกว่ามีเพื่อนแล้วมีความ
แม่ แม่แม่แพรบอก อย่ามองอีน้อง
อ๋อมันดีใจ มันดีใจว่าจะได้นอนนี่แหละที่สำคัญ
ใช่ไอ้นอนกับเพื่อน
เขาจะให้นอนอยู่เหรอ
มีไม่ได้มีหยุดนะครับ
อ๋อโอเค เราเจอกันที่ไลฟ์สดครับ
ยางยางยาง